น่ากลัวว่ะน่ากลัวมากเลยถ้าเกิด creeper มันระเบิดได้ตัวหนึ่งนี้บอกเลยนะว่า แหกแล้วผมถ้าเกิด creeper ระเบิดได้ตัวหนึ่งนี้ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน ตอนนี้ก็ถึง 100 sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ 10% ของ 1,000 sub แล้ว ไปกันต่อเลย เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะผมตอนนี้ก็เวฟนะผมในเกม Minecraft One Block Survival นะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กันใน part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าทุกอย่างตอนนี้มันอุดมสมบูรณ์แบบจัดๆนะผมอุดมสมบูรณ์แบบจัดๆนะผมเดี๋ยวผมขอไปนอนแป๊บหนึ่งดีกว่าเปิดคลิปมาก็ฝนตกเลยครับผมขอไปนอนแป๊บหนึ่งนะผมเพราะว่ามัน เตียงอยู่ไกลไป โอเคนอนได้ครับผมขอนอนแป๊บนึงนะผมเพราะว่าฝนตกนะผมเราไม่เอาเดี๋ยวไม่สบายนะผมเปิดคลิปมาฝนตกเลยโอเคมาเดี๋ยวเราขอ เกินกันหน่อยนะผมก็คือว่าผมได้ไปหลังไมค์มาอยู่แล้วครับผมแน่นอนครับผมว่าไปหลังไมค์มาครับผมซึ่งผมไปทำอะไรหลังไมค์มาบ้างนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ potato ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าตอนนี้บอกเลยว่าอาหารของเรามันแบบว่า full แบบเต็มที่นะครับผมเต็มที่กระหน่ำ summer sale เลยทีเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่า ดีจัดนะครับผม
ว้าว
กินไปเถอะทั้งชาติก็ไม่หมดพูดเลยกินไปเลยทั้งชาติไม่หมดนะครับผมโอ้ดงนี้ก็โอเคพวกข้าวเคิร์ลทางนั้นโอเค โอ้ดูสิผมได้มันฝรั่งพิเศษมาด้วยครับผมได้มันฝรั่งพิเศษมาด้วยลองกินกันดีกว่านะผมมันจะพิเศษแค่ไหนนะผมพิเศษใส่ไข่ โอ้โหมันไม่ติดพิษวะโอ้โหนึกว่าจะหาแล้วนึกว่าจะหาแล้วผมปกติมันจะติดพิษนะครับผมแต่ว่ามันมีโอกาสไม่ติดเหมือนกันนะผมโอเคถือว่าปลอดภัยไป <laughs> คือบอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนดูหีบผมนะแบบมันจะเต็มหมดแล้วอะผมรู้สึกว่าผมจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับกองหีบตรงนี้นะผมซึ่ง มาบอกกันก่อนนะผมว่าหลังไมค์ผมไปทำอะไรมาบ้างนะผมก็อย่างแรกเลยนะผมที่เห็นได้ชัดก็คือข้างหน้าเรา <laughs> ดู พืชพันธุ์ไม่ใช่พืชพันธุ์ถุยวัวนะผมพวกวัวผมได้ผสมพันธุ์แบบว่ากระหน่ำ summer sale นะครับผมแล้วก็ คอกสัตว์นั่นเองนะผมคอกสัตว์ผมก็ได้ขยายออกไปนิดหน่อยนะผมแค่นั้นนะผมแล้วก็ลากหญ้าไปให้มันแบบ มีพื้นที่ให้วัวเกิดให้สัตว์เกิดอะไรพวกนี้นะผมก็นั่นแหละ ขยายไปให้มันกว้างๆขึ้นนะครับผมเพื่อแบบว่าสัตว์จะได้อยู่ด้วยกันนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงนั้นนั่นเองนะครับผม ที่ฟาร์มมอนของเรานะผมก็ขยายไปประมาณนี้นะผมก็ขยายเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งนะผมซึ่งก็ประมาณเนี้ยนะผมก็เดี๋ยวเอาไว้ขยายกันต่อนะผมก็ทำให้มันกว้างๆเอาไว้ครับผมเราจะได้วิ่งหนีมอนในการ ฟาร์มเวลได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะผมก็สร้างให้มันโอเวอร์อลังการไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมหลังไมค์บอกเลยว่า ฟาร์มไม้ไม่ได้น้อยๆนะจ๊ะที่เห็นที่ฟาร์มไม้ไม่ได้นะจ๊ะฟาร์มไม้ไม่ได้น้อยๆเลยนะโอ้โหไม้โคตรเยอะนะผมที่เสียไปโอ้โหอยากจะบ้าตายนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้กันต่อนะผมเดี๋ยวเราจะขอเป็น diamond pickaxe นะผมเนื่องจากว่า ผมลองเอาเนี่ยทุกคนดูนะถ้าเป็น iron ไอ pickaxe iron อ่ะดูดิมันขุดช้าเห็นปะถ้าเป็น pickaxe iron มันขุดช้านะผมเราจะใช้เป็น diamond pickaxe แทนนะผมมันจะได้ขุดเร็วๆหน่อยนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ที่ 3,000 บล็อกนะครับผมเลเวลที่ 6ปะถ้าจำไม่ผิดนะผมก็คือ Deep Water นะครับผมก็คือเขตน้ำลึกนะผมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองโอเคไปเลย ถ้าใช้เป็น Diamond Pickaxe ก็จะขุดไวอย่างนี้แล้วครับผมแน่นอนเลยครับผมโอเค ซึ่งผมก็รู้แล้วไอ้ C4 อย่างเงี้ยคืออะไรทุกคนไอ้ที่เป็น C4 อ่ะมันคือบล็อกปะการังนั่นเองมันเหมือนว่าปะการังมันเกาะอะไรอย่างงี้เว้ยผมพอจำได้นึกออกแล้วนะผมอู้โคตร XP ผมพอจำได้นึกออกแล้วนะผมมันก็คือแบบปะการังที่เกาะหินอะไรอย่างนี้นะผมพอปล่อยไว้สักแป๊บมันก็จะหายไปนั่นเองอะไรอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยปะการังเกาะสีนะผมเนี่ยพอหายปล่อยปุ๊บมันก็จะหายไปนะผมมี map มา map หนึ่งว่ะทุกคน map อันอ๋อ map ของเรานั่นเองก็โหลด map ของเรามานะผมโอเคก็เก็บเอาไว้ดีๆนะจ๊ะสำหรับ map ของเราตรงนี้โอเค ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมไอ้บล็อกในเขตน้ำลึกเนี่ยมันถึงแข็งนะผมขนาดต้องใช้ Diamond Pickaxe ขุดเลยอ่ะมันแข็งอ่ะบอกเลยว่ามันแข็งนะผมสำหรับผมคิดว่ามันแข็งเลยทีเดียวนะผมเพราะว่าขนาด Diamond Pickaxe อ่ะยังขุดช้าเลยอ่ะเนี่ยหินไอเนี่ยหินดำๆเนี่ยยังขุดช้าเลยนะผม ไม่รู้มีอะไรดีนะผมโอเค ซึ่งขุดช้าอย่างนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะไปกันได้ถึงเท่าไหร่นะผมโอเค ปลาหมึกก็มาทุกคนปลาหมึกก็มาครับผมโอ้ มาทำไมอะปลาหมึกก็ไม่ต้องการครับผมแค่หมึกดำอุ้ยได้อ้อย ได้อ้อยด้วยโอ้โห รู้สึกว่าอ้อยนี่มันจะ ก็ดีนะผมรู้สึกว่าอ้อยมันจะดีนะผมสำหรับเกมนี้ซึ่งเราได้อ้อยมานะผมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรียกว่าปั๊ม stick ได้พอสมควรนะผมอะไรอย่างนี้ ดีจริงๆโอเคโอเคแต่ว่าเล่น map นี้เนี่ยของมันเต็มง่ายมากๆเลยอะคือแบบนิดหน่อยนิดหน่อยก็เต็มแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ขุดไม่เท่าไหร่ก็เต็มแล้วนะผม แน่ๆชัวร์ๆเลยครับผมเร็วๆนี้ผมบอกเลยว่าผมต้องขยาย คลังหีบนะครับผมต้องขยายเขาเรียกว่าโกดังเก็บของนะผมแบบมหาศาลเลยนะผมเพราะตอนนี้รู้สึกว่าแม่งเต็มหมดแล้วนะครับผมโอ้โหแต่ละหีบนี่ก็จะเต็มหมดแล้วนะครับผมต้องขยายแบบ สุดๆเลยนะครับผมอาจจะต้องขยายกันหลังไมค์แน่ๆไม่งั้นเสียเวลาตายนะครับผมเพราะว่าผมว่าจะทำแบบกว้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะผมถ้าเกิดขยายโกดังหีบเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าเราไม่อยากโอ้โห what the fuck what the เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ผมรู้ว่าพี่คือใครแต่พี่จะมาดิ้นด็อกแดกบนนี้ไม่ได้นะผมพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ พี่เคยแบบกระโดดอยู่ดีกระโดดลงไปข้างล่างไหมพี่เคยเรียบร้อย ลงไปแล้วบ๊ายบายจ้ะมันเอาแครอทผมไปด้วยโอ๊ยมันฆ่าไอ้นั่นด้วยอ่ะเฮ้ยมัน drop เชือกทุกคน มัน drop เชือก ว้าวไอ NPC ตายใช่ปะแล้วมัน drop เชือกเว้ยอู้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 จะบอกว่าขอบใจหรือขอบคุณดีวะเนี่ยทั้งขอบใจขอบคุณก็เหมือนกันนะผม ติดไอสถานะไอนี้สถานะน่าจะเป็นสถานะที่แบบขุดยากใช่ปะ โอเคสถานะขุดยากนั่นเองนะผมซึ่งก็คือเราต้องหานมมากินนะผมอุ๊ยได้เชือกมา2อันเลยเหรอวะ2ตัวก็2อันนะผมแต่ว่ามันทำแปลงเราเละช่างมันแค่แปลงไม่เป็นไรนะผมได้เชือกมาโคตรคุ้ม <laughs> ติดสถานะขุดช้า4นาทีนะผมซึ่งเราก็จะไม่โง่นะผมเราก็จะขอเป็น นมนะผมนม1ถังแล้วกันนะครับผมเพื่อเอามากินนะครับผมล้างสถานะนั่นเอง จัดมา เราเล่นเป็นเราก็ต้องกินนม <laughs> ขอนมด้วยจ้ะโอเคซัด สวยครับผมทุกอย่างมัน easy นะครับผมทุกอย่างมัน easy นะครับผมไม่มีปัญหาโอเคมาต่อกันเลยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยอยู่ดีโผล่มามันคือบอสนะครับผมใช่ไหมมันคือบอสในเขาเรียกว่าอะไรอะในแบบเมืองใต้บาดาลนะครับผมมันจะมีลูกสมุนอยู่แล้วก็ไอตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นบอสนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ผมเงียบไปช่วงหนึ่งนี่ผมตกใจผมไม่คิดว่าจะโผล่มาไอ้บ้าเอ้ยคือมันตัวใหญ่เกินกว่าที่จะโผล่มาได้ในบล็อกเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคิดปะ มันก็เกินไป บอสตัวเริ่มเทิมใครคิดว่ามันจะโผล่มาล่ะคิดว่ามันจะมีแค่มอนโผล่มาครับผมนี่มันโผล่บอสมาเลยโอ้โหก็เกินไปนะครับผม ต่อเนื่องกันเลย Super Chest ว่ะ โอเคก็เป็นที่ขี่ม้าสีทองกางเกงเพชรแล้วก็ที่ขุดทองนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมาโคกโคกอะไรแถวนี้แล้วเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก โอเค ชิตอันนี้เป็นลูกมัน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 มันโผล่มาจากดงไอ้นั่นแหละบล็อกนั้นนะครับผมมันเป็นลูกมันนะครับผมซึ่งมันจะอะไรอะครับผมอะไรอะครับผม อะไรอะครับผมอะไรอะครับผมจะเอาบละครับจะเอาบละครับเอาก็เอานะครับผมก็พร้อมบวกนะครับผมอยู่ในรั้วมึงก็เสร็จกูนะอยู่ในรั้วมึงก็เสร็จกูไม่มีทางเลือกนะผมอยู่ในรั้วนะครับผม <laughs> เสียใจด้วยจ้า เอาอีกตัวมา เอาอีกตัวมา เอาอีกตัว เอาอีกตัวมา มาดิ มาดิ ก็มาดิ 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 มาดิ เอาดี เอาดี เอาก็เอา เอาก็เอา ยังไงก็ได้ครับผม เกิดกันเก่ง เกิดกันเก่ง ว้าว เต่าครับผมทุกคน เต่าเกิด โอ้ my god เต่าจะเลี้ยงยังไงวันนี้ เดี๋ยวนะ มันต้องการน้ำเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำแล้วมันตายนะ ไม่น่าจะตายนะผม ไม่น่าจะตาย ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมว่าเต่ามันต้องเลี้ยงยังไง มันน่าจะอยู่ได้ไหมทุกคน ผมจะขอขุดต่อนะ ถ้ามันอยู่ได้ก็อยู่นะ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ตรงนั้นมีน้ำนะ ก็ไปได้นะเจ้าเต่า โอเค ไม่เจ็บนะ ไม่เสียเลือดนะ โอเคครับผม ไม่น่าเสียเลือด เอาอีกแล้ว มันจะขยันดีนักฮะ หมอนมันขยันนะ แล้วเพิ่งไปตรงฟาร์มข้าวกูด้วยเนี่ยฮะ พังไหมเนี่ยฮะ แหม มึง กี่ตัวแล้ววันนี้ ก็ยังดีนะผมที่เป็นลูกสมุนตัวเล็กๆมันนะผม ไม่ใช่ตัวบอสตัวใหญ่นะผม <laughs> บอสตัวใหญ่นี่รู้สึกว่าโอ้โห มันน่าจะถึกพอสมควรนะผม โอ้โห แล้วตีแรงด้วยประเด็นนะ ไอ้ลูกมันยังไม่เท่าไหร่นะผม ยังพอรับมือไหวเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันที่ 3,500 บล็อกแล้วกันนะผม ประมาณนั้นนะผม และเดี๋ยวที่เหลือผมน่าจะไปขอไป เช็คระบบ เขาเรียกว่าไปเช็คระบบ ที่ฟาร์มวิลของเรานะผมว่ามันพอจะมีช่องวิ่งหนี monster วิ่งไฟ monster หรือเปล่านะผม เพราะว่าเราก็ไปบูบูกันสักนิดสักหน่อยดีกว่านะผม ไปปั๊มเวลด้วยนะครับผม เพื่อเราจะเอาเวลไปแบบ enchant อะไรอย่างงี้นะผม แต่จะว่าไปก็บอสมาอีกแล้วแหละนะเธอ บอสมันมาอีกแล้วแหละนะเธอ บอสมันมาอีกแล้วแหละนะเธอ ฉันกำลังจะตายขอวอนให้เธอได้ฟังฉันมีแอปเปิลทองฉันควรจะกินนะเธอ ฉันมีแอปเปิลทองฉันควรจะกิน ถ้าฉันไม่กินฉันอาจจะตายมันไปไหนแล้ว อยากกระตายใช่ไหมครับผม bye bye โอเค ไปอีกหนึ่งนะผมสำหรับบอสตัวมันโอเคขุดช้าอีกแล้วกรู ต้องมากิน นมกันอีกแล้วนะครับผม เซ็งเว้ย น้องวัวจ๋าขอนมด้วยจ้าโอเคขอนมทีหนึ่งนะครับผม Thank you หลายๆเด้อ <laughs> โอเคมาขุดกันต่อนะผมขอไปที่ 3,500 บล็อกนะผมประมาณคลิปละ 500 น่าจะได้อยู่นะผมประมาณนั้นนะผมเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ยจะได้ไม่ต้องรีบจบซีรีส์นี้นะผม เพราะว่าแมปนี้มันมีอะไรน่าสนใจมากมายเล่นกันไปยาวๆเลยดีปะเรา โอเคคิดว่าน่าจะยังไม่เปลี่ยนหรอกนะผม 3,500 เฮ้ยนี่มันปลาปลากระเป้าดิเดี๋ยวกูติดพิษกูติดพิษกูไม่ควรเลี้ยงมึงไว้กูไม่ควรเลี้ยงมึงมีพิษกูไม่ควรเลี้ยงมึงไว้อีหอยมึงมีพิษกูไม่ควรเลี้ยงมึงไว้ติดพิษนานเท่าไหร่เนี่ย1 วิโอเคโอ้ยตกใจหมดไอ้บ้าไอ้โดนจองยองยองยองนึกว่าตัวอะไร ผมยังไม่ค่อยรู้พวกสัตว์เวอร์ชันใหม่ๆอยู่นะผมแต่ละตัวก็ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับผม โอเคอยู่กันที่ 3,510 บล็อกไปที่10บล็อกไปที่10บล็อกนะครับผมอ่าฮะ โอเคไปที่10บล็อก11บล็อกนะผมโอเคประมาณนี้นะผมเราจะ stop การขุดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคเคลียร์ของเสร็จแล้วครับผมแต่ว่ามันก็มืดพอเอ้ยมันก็สว่างพอดีเนาะมันก็ไม่มีมอนมานะผมเพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องรอตอนมืดนะผมระหว่างนี้ผมจะทำอะไรดีวันนี้ ขยายหีบรอไหมไม่เอาน่าจะเรื่องใหญ่นะผมเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปตอนมืดดีกว่านะผมอ๋อรู้แล้วผมจะซ่อมฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะผม <laughs> ผมว่าผมจะซ่อมฟาร์มดีกว่านะผมเนาะความคิดดีนะครับผมระหว่างรอมันมืดนะผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนมืดดีกว่านะผมระหว่างที่รอผมจะขอซ่อมฟาร์มนะผม <laughs> โอเคผมก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเราจะลองมา ลองมา test ระบบตรงนี้กันนะผมซึ่งบอกเลยว่าใช้กับ skeleton ไม่น่าจะได้ผลนะผมเนื่องจากว่ามันยิงเราได้นะผมซึ่งต้องให้ skeleton ยิงไอ้พวกนี้น่าจะ work นะผมแล้วให้มันกัดกันเองแต่สำหรับ creeper นี่น่ากลัวว่ะน่ากลัวมากเลยถ้าเกิด creeper มันระเบิดได้ตัวหนึ่งนี้บอกเลยนะว่า แหกนะผมถ้าเกิด creeper ระเบิดได้ตัวหนึ่งนี้ ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย ชิบหายแล้วครับผมจังหวะนี้ชิบหายรัวๆชิบหายแล้วครับผมชิบแม่งหายแล้วจังหวะนี้ชิบแม่งหายชิบหายชิบหายโอ้ชิบหายชิบหาย เกือบหาชิปไม่ทันนะผมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยก็ว่าคำนวณดีแล้วนะ มึงจึงจะระเบิดเดอะบ้าไปเลยครับผมโอ้โหก็คือผลสรุปว่ามันยังใช้ไม่ได้ดีพอนะผมสำหรับ ระบบ Kill Monster นะผมซึ่งผมคิดว่าอาจจะต้องมีอะไรแก้ไขกันนิดหน่อยนะครับผม ผมอยากเล่นกับ Enderman แป๊บหนึ่งนะผมขอเอา Enderman มาก่อนนะผมตัวหนึ่ง โอเคมาแล้วครับผมขอเอา Enderman มาตัวหนึ่งก่อนนะผมผมอยากจะ ปั๊มสิ่งที่เรียกว่าดวงตามันนะผมเพราะว่าดวงตามันนี่ช่างหายากซะเหลือเกินนะผมเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนหนึ่งตัวนะครับผม โอเคมาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ skeleton หยุดยิงแล้วเพื่อน skeleton หยุดยิงเลยละเพื่อน แมงมุมก็มาแมงมุมก็มาโอเคมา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  โอเคมันบังอาจดึงบล็อกดินกูไปด้วยนะนี่ไอ้บ้าเอ้ยเอาไปปลูกต้นไม้ผลสรุปก็คือว่าระบบ test ของเรานั้นยังไม่แน่นอนนะผมเนื่องจากว่า creeper มันบังอาจระเบิดได้นะผมเราจะต้องขยายถอยไปอีกบล็อกหนึ่งนะผมและก็ตามนั้นแหละนะครับผมเนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะผม creeper ยังระเบิดได้อยู่ครับผมอาจจะต้องถอยไปอีกบล็อกหนึ่งนะผมไม่ก็ จริง skeleton อ่ะมัน มันค่อนข้างจะวุ่นวายกับ skeleton นะผมคือผมก็ไม่มีแผนด้วยว่าจะทำไงกับ skeleton นะผมเนื่องจากว่า มันก็อย่างเงี้ยทุกคนมันก็ยิงอย่างเงี้ยนะผมมันก็ไม่ค่อยมีแผนเท่าไหร่ให้มันยิง creeper เพื่อให้ได้แผ่นเสียงก็ได้นะผมแต่ว่ามันก็นะ อาจจะต้องไป พิจารณากันทีหลังนะผมสำหรับการ ทำ spawn mon เพื่อปั๊มเวล เช็ดมันยิงไปโดนสัตว์ผมไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยมันไม่ได้ยิงโดนสัตว์ลามะมันสู้แล้ว skeleton มันก็ ยิง มึงอย่าพึ่งมาตีสัตว์กูไอ้หอย หยุดยิงลามะกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลามะกูตายไอ้หอย หยุดนะ หยุดโอ้โห พังหมดสิ้นหมดสิ้นในจักรวาลหมดสิ้นไปนอนกันเถอะที่รักไปนอนกันเถอะที่รักโอ้โห ต้อง test ระบบอีกแล้วระบบนี้ไม่ผ่าน เกือบตาย โอเคผมงั้นคลิปนี้ก็ได้ผลสรุปว่าไม่พร้อมบูนะผมเนื่องจากว่าเป็นรูขนาดนั้นนะผมไม่พร้อมบูจริงๆนะผมโอ้โห เฮ้ยกินขนมปังย้อมใจไม่ใช่ขนมปังไอ้บ้าเอ้ย potato พิษนะครับผม <laughs> โอเคงานคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ได้มาทำอะไรเพิ่มเติมกันแล้วนะผมก็หลังไมค์ก็ไปทำเพิ่มเติมมานะผมแล้วก็มาขุด ได้ทั้งหมดได้ไปถึง 3,500 บล็อกนะผมแล้วเราก็ได้ test ระบบ spawn mon ปั๊มเวลของเรานะผมเนื่องจากว่า ไม่ผ่านแล้วผมจะต้องไปแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆของมันนะผมเพราะว่ามันยังไม่ work อะตอนนี้ creeper มันยังระเบิดได้นะผมแล้วก็อาจจะต้องแก้ skeleton อะมันจะทำยังไงนี่สินะผมไม่แน่เราอาจจะทำเป็นแบบ ปั๊มอัตโนมัติไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะ work นะผมมาอัตโนมัติไปเลยอะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับผม นั่นแหละนะครับผมก็รูเบอเริ่มเลยนะครับผมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ก็ see you.